ษาบ่อยค่ะก็เลยเปลี่ยนชื่อให้ใหม่
เดนิว
วันใหม่
หมอก็เลยเรียกชื่อเล่นฉายาใหม่
นี่นะคะ
ให้บอกว่าเป็นวันใหม่
พักแล้วบ่
ใช่เพราะว่าเหมือนเขาไปแล้วเขากลับมา
สวัสดีค่ะ
ได้เกิดใหม่
อืม
นั่นแหละอยู่ไอซียูไอซียู
โอ้
ค่าขนม
โอ
จากไหน้เนาะ
ขอขนมน้องวันใหม่
ลูกสาว
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ อ่ะ
ขอบคุณค่ะพี่คิมมี่นะคะ
ก็จาก จากเจ้าของอาหารเมื่อวานนี่ละ
ค่ะ
อ๋อคุณคิมมี่
โอ
ยู เอสเอ
้คุณคิมมี่นะคะ
มี่นะคะ ยูเอสเอขอบคุณมากค่ะ
โอ
ขอให้พี่คิม้มี่เจริญรุ่งเรืองนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะมีโชคมีลาภร่ำรวยนะคะ
นั่นแหละติดซาบ่ได้จับเงินหมื่นก็จับเงินร้อยก็เอา
อืม
เพราะสนามได้จับเงินหมื่นนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณพ่อนิ่มแม่ออฟด้วยนะคะ ที่เอามา
ค่
ค่
ให้นะคะ ขอบ
ะ
ะ
คุณค่ะ
เลขอะไรครับขอเป็นแนวทางหน่อยครับ
นะคะ ห้าศูนย์ศูนย์นี่แหละเอาไปเลย
อืม
ไม่ใช่นั่นน่ะเลขที่มัน
ห้าหกหนึ่ง
เออนั่นแหละ
นี่แอดเสือนะคะ
โอ้ยเสือ
ยัง
เอา
ก็
หนาวก็
ไม่แน่นะมันจะ
เป็นแนวทาง
หามนะ
หนาวก็เอาอยู่
อ่า
ศูนย์ห้าศูนย์ก็ต้องเอาด้วยนี่ก็นี่ก็เอา
โอ้ย นี่แอดเสือหนาวนะคะ
แม่น
ใบเดียวแปลเป็นหลายเลขให้เนาะ
เอฟซี
อย่า
ดัก
<laughs>
ว่าเด้
หน้าดักหลังไว้หมด
แนวทาง
ได้ห้าร้อยแล้วไปซื้อเบิดหกร้อยเด้
แนวทาง
ซื้อหยังลอง
ซื้อ
พอด
กิม
ลอตเตอรี่
ี
พี่คิมมี่นะคะ
พอดียังไงชุดหนึ่งไม่ใช่เหรอ
แต่วัน
ลอตเตอรี่
ให้รางวัล
นี้ยังมีอยู่เลย
อืม
นะคะ
อาหารเรานะ
บางคนน่ะเก็บเงินใบเศร้าได้
เราก็ไปทำกินใช่
เหร
ไปซื้อไปซื้อเป็นร้อย
ยังไม่หมด
อย่างย่างอีก
แมน
เบิด
เบิด
ใจดีตลอดวันนั้นก็
อืม
<laughs>
ทำกุ้งแล้วเมื่อ
โอ้ยกะความ
ยายจะกลับมาวันไหน
เนาะ
ความ
ยายเจ้ย
หลายอย่าง
ฝัน
จะกลับ
ไป
แล้ว
มาวันไหน
ทำธุระจักหน่อยก่อน
แต่ละปี
จังหน่อย
รันหาลูกมาจากกรุงเทพก่อนแหม่
สองปีแล้วมั้งเนาะ
ลูกก็สิมาเยี่ยมมายามแม่เนาะ
ไปหาของต้อนของ
โอ้
ตัวสวย
ฝากลูก
ไป
มากเลย
เต้ามาจากกรุงเทพ
แม่น
โอ้ปีใหม่เนาะ
กรุงไทยเหรอ
ปีใหม่
เออ
เออป้าบอกว่าปีใหม่นี้
แล้ว
จับฉลากวันไหนเนี่ย
ปีใหม่นี้น่าจะไปบ้านใครบ้านเราบ่
บ้านใครบ้านเรานั่นเหรอ
อืม
เออบ้านใครบ้านมัน
บ้านไร่ยินดีต้อนรับเด้อ
เอ
อ้า
ฉลาก
อ
เขาห้องว่าหยังข้าวหลาวบ่
จับฉลากใช่ไหม
ข้าวหลาม
สามสิบเอ็ด
เออ เขาดาว
เขาดาวข้าวหลาว
เออ
อ๋อนึกว่าจะพูด
ข้าวหลาวข้าวหลาวนึกว่าเป็นข้าวหลามแล้ว
เข้าจะไป
นึกว่าจะพูดภาษาพูไทย
ไปเป็นข้าวไปบินกินข้าวหลาม
พ่อจะพูดเรื่องข้าวหลามไป
ข้าวหลาม
ภาษาบ้านเรานั่นแล้ว
จีข้าว
เอาเข้าไปเป็นภาษาบ้านเฮาเนาะ
เขาดาวนะเสือพ่อนะเสือหัว
อืม
ข้าวหลาม
นี่นี่เราว่าบอกเขาเราเขาลาว
เกือบเป็นข้าวหลามเนาะ
เออ
ไม่ก็เราฟังภาษา
พ่อคิดว่าไปเผา
ก็ภาษาเขา
ภูไทยอยู่
ข้าวหลาม
ว่าเขาดาว
เดี๋ยวไม่ถูกนะคะ
ขอบคุณ
บ้านไร่เตรียม
โอ๊ย
นะคะ
ไฟแล้วเด้อตอนนี้นะ
โอ้ยบ้านไร่ภูหลวงบอกว่ายินดีต้อนรับ
นั่นแหละ
อันนั้นคริสต์มาสไม่ใช่ป่ะพ่อ
เราก็จะไปแล้ว
คริสต์มาสต่อยิงยาว
ต่อ
เนาะ
ยิงยาวเขา
ยาวเลย
ปีใหม่เลย
ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเลย
ดาว นับถอยหลัง
โอ
นับ
้
มื้อนั้นน่ะคอยย่างมันแก้วไว้เป็นกะละมังกับบ่มีไผไปกิน
ถอยหลังแล้ว
โอ
น้ำ
ป๊าดเนาะคอยนี่
้
ลุงจิมก็ว่ากลับมุกอ้าว
แหละสิไปกินบัดนี้
พ่อลอง
ย่าง
กลับแล้ว
พ่อลองต้มไก่ลองดู
ต้มไก่จะว่าไปไม่ถึงเดี๋ยวเย็นนี้ค่อยต้มจะจะไปถึงหรือเปล่า
กับแม่ต้มไก่ โอ้ยนี่ได้เพิ่นสั่งแล้วเนี่ยนี่
ไม่ถึง มีหน้าที่
วันนั้นค่อยก็ต้ม
เฝ้าหน้า
มีหน้าที่เฝ้านา
เฝ้าหน้า
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
เสือ จะกลับวันไหนเนี่ย
ยัง
ยังไม่รู้เลย
ก็เรากลับพร้อมยายหมอนเลยเนาะส่งยายหมอนเลยบอกหรือยังไง
ก็อาจจะส่งยายหมอนก่อนก็ได้
ไปแวะเลย บ้าเสือ
ฮะ
ไปแวะ ไปเดี๋ยวจะไปสนองแสนทรัพย์นำด้วย
อ่า
โอ้
ครับ
เสือยังไม่ได้สั่งมาบอกเอิน <laughs>
วันที่เท่าไหร่วันวันที่เท่าไหร่ฉลองน่ะ
วันที่สองวันที่สอง
สองมกรา
สองมกราก็
เอาบอก
อืม
จ่อแล้วนี่ใกล้วันแล้ว
สองมกราก็
ใกล้แล้ว
เรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนถ้าใครไปได้ก็อยากให้ไปไปเที่ยวสุรินทร์
ไปไหน โอ
สุรินทร์
้
ไปสุรินทร์เลยบ่
ทำบุญบ้านทำบุญบ้านวันเกิดพ่อแล้วก็ฉลอง
สนองแสน
ฉลองแสน
แสนทรัพย์สามงาน
ทรัพย์ เอาลายเซ็นหรือยัง โอ้โลยังไม่มา
โลมาวันที่ยี่สิบห้า
โอ้
เดือน
แจ้ง
ข่าวดีเลย
เดือนนี้ใช่ไหม
แจ้งเมลมาแล้วโลมาวันที่ยี่สิบห้า
โอ้เราก็จะ
โอ้
โอ้
ได้ทำที่นี่เนาะลุงจิมเอากรแล้วโหลนี่
วันนี้พรุ่งนี้แล้วเนี่ย
อืม
ลุงจิมจะได้คลิปเสือกรจะอยู่นี่
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองอีกสามวันโลมาถึง
โอ
โอ
เพราะก็ส่งเมลมาบ้อกแล้ว
้
ส่งมาที่จำปาดงใช่ไหม
ใช่ครับ
มันตื่นเต้นมากนะสำหรับโลก
เป็นเป็นยูทูบเต็มโตแล้วเนาะ
ก็เมื่อวานก็สัมภาษณ์อมรินทร์ไปแล้วก็บอกว่า
ว่ายังไง
คือถ้าเราไม่ใช่ YouTube สายลุงพลน่ะสองปีกว่าน่ะไม่มีทางที่จะได้แสนซับ
อืม
หอดอยู่ว่ามูลอยู่คอยว่าบ่หอด
โอ้ยสองปีก่อนได้อยู่สองพันถ้าอยู่ข้างนอกนั้น
ใช่
ส
<chuckles>
ใช่
องพันก็ถือว่าเต็มที่เลยนะ
ไม่ได้อยู่แล้ว
เย็บหญ้า
ถือว่าเก่งเลยนะสองพัน
ไปไปทำงาน
ไป
ป้าเดี๋ยวจะไปดูสวนหย่อมก่อนเพราะว่าหลังเราไม่ได้ดูเลย
ค่ะ
ลาแล้วนะครับ
กาแฟก่อน
ยายเจ้ย
ลาแล้ว
เอาลาแล้ว
กลับแล
ลาเก่า
ไปลาแล้วอีกแล้ว
้ว ยายเจ้ย
เอากระโป๋งกระเป๋ากลับแล้ว กลับไปก็มา
อีกอาทิตย์หนึ่งมาบ่
มันไม่ บางทีก็ เขาพ่อเปาแม่ออฟมาวันไหนก็มาอีก
อื
เออ
ม
จับฉลากวันไหนก็ได้มาวันนั้น
มา
โอ้จับฉลากปีใหม่
แล้วมาเอาตู้เย็นลุงจิมลุงจิมลงเยอะๆนะ
โอ้ลุงจิมให้ลงเยอะๆ
โอ้วันคริสต์มาสบ่
ออกตังค์เยอะกว่าเพื่อนนะจับฉลาก้ของขวัญนะ
โอ โอ้ได้เลย
เอาปรับเปอร์เซ็นต์ดีกว่าปะ
เอาเลยพ่อ
เอาตามเปอร์เซ็นต์รายได้เนาะ
ช่องไหน เออ
เออ
เนาะ
สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ราย รายได้มันมันแสน sub เอ้ยจำนวน sub กับรายได้มันไม่นั่นหรอกพ่อเดี๋ยวนี้
ไม่เกี่ยวเอารายได้ดี
มันขึ้นกับความขยัน
เอารายได้ดีกว่าเอารายได้
กว่า
เออ
มาโชว์กัน
เอารายได้มาโชว์เลยบอก
อืมโชว์
อยากใจเจ้ยสอง
อ่า
หักกี่เปอร์เซ็นต์
หมื่น sub สามหมื่น sub รายได้ไม่ถึงกัน
รายได้สามพันก็
เออ
ไม่ถึงลุงจิมก็ยังไม่
ตาม
สิบ
ต่อให้เลยวันนั้นน่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ก็ช่องใหญ่ได้เยอะก็ออกไปเยอะ
<laughs>
ต่อให้แล้วแต่ไม่อ่านนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวกลับไปนี้ต้อง ต้องไลฟ์สดดูดู
ต้องให้ ไลฟ์สดดุ ๆ บ่
ใช่
ไลฟ์สดก็มีแต่พากับบกกับเขา ก็บ่อยากเข้าไปเบิ่งแหล้วเอาอยู่ป๊อก
คอยกำลังดูว่าดูไม่ถึงสองนาทียังพากระบอกป๊อกป๊อกป๊อกไม่อ่านคอมเมนต์เลย
ๆอยู่
<laughs>
ก้มหัวหน้าบูดผากระบอก
<laughs>
โอเคครับคลิปนี้ก็
เพราะว่าถ้าไม่ผ่ามันก็จะถูกมือเนาะ
ขอให้พ่อ พ่อนิ่มแม่ออฟเดินทางปลอดภัยพร้อม
ค่ะ